พระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ โดยลูกา คำอุทิศ แก่เทโอฟิลัส พระธรรมลูกาบทที่1เนื่องจากมีหลายคนอุตส่าห์เรียบเรียงเรื่องราวต่างๆซึ่งสำเร็จแล้วในท่ามกลางเรา ตามที่คนเหล่านั้นซึ่งเป็นผู้ที่ได้เห็นกับตา เองตั้งแต่ต้นและเป็นผู้ประกาศพระวจนะนั้นแสดงให้เรารู้ เพราะเหตุนี้หลังจากที่ข้าพเจ้าสืบเสาะเรื่องราวเหล่านี้อย่างละเอียด ตั้งแต่แรก จึงเห็นดีด้วยที่จะเรียบเรียงเรื่องตามลำดับเพื่อท่าน เทโอฟิลัสที่เคารพยิ่ง เพื่อให้ท่านรู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นที่เคยมีผู้แจ้งให้ท่านทราบ การพยากรณ์เรื่องกำเนิดของยอห์นผู้ให้บัพติศมา ในรัชกาลของเฮโรดกษัตริย์ของยูเดีย มีปุโรหิตคนหนึ่งชื่อเสคาริยา ซึ่งอยู่ในกองเวร อาบิยาภรรยาของเสคาริยาชื่ออลิซาเบธ อยู่ในตระกูลอาโรน ท่านทั้งสองเป็นคนชอบธรรมต่อพระเจ้า และดำเนินตามบัญญัติและกฎหมายทั้งปวงของพระองค์ ไม่มีที่ติเลยแต่ท่านทั้งสองไม่มีบุตรเพราะว่านางอลิซาเบธเป็นหมัน และท่านทั้งสองก็ชราแล้ว เมื่อเสคาริยาทำหน้าที่ปุโรหิต เข้าเฝ้าพระเจ้าในคราวที่กองเวรของท่านเข้าประจำการ ท่านเป็นผู้ จับได้ฉลากตามธรรมเนียมของปุโรหิต จึงต้องเข้าไปในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าและเผาเครื่องหอมบูชา ส่วนประชาชนอธิษฐานอยู่ข้างนอกในระหว่างที่เผาเครื่องหอมนั้น มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่เสคาริยา ยืนอยู่ ที่ข้างขวา แท่นเผาเครื่องหอมนั้น เมื่อเสคาริยาเห็นก็ตกใจกลัว แต่ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวแก่ท่านว่าเสคาริยาเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของท่านแล้ว นางอลิซาเบธ ภรรยาของท่านจะให้กำเนิดบุตรชาย ท่านจงตั้งชื่อบุตรนั้นว่ายอน ท่านจะมีความยินดีและเปรมปรี และคนจำนวนมากจะชื่นชมยินดีที่บุตรนั้นเกิดมา เพราะว่าเขาจะเป็นใหญ่ เฉพาะพระพักตร์ องค์พระผู้เป็นเจ้าเขาจะไม่ดื่ม น้ำองุ่น หมัก หรือเหล้าเลย และเขาจะเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา เขาจะนำพงศ์พันธุ์อิสราเอลหลายคนให้หันกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของพวกเขา เขาจะนำหน้าพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและฤทธิเดช ของเอลียา ให้พ่อกลับคืนดี กับลูก และให้คนดื้อด้านกลับ ได้ปัญญาของคนชอบธรรม เพื่อจะเตรียมชนชาติหนึ่งไว้ให้พร้อมสำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้า เศคาริยาจึงพูดกับทูตสวรรค์ว่า ข้าพเจ้ารู้แน่ได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้าชราและภรรยาก็อายุมากแล้ว ทูตสวรรค์องค์นั้นจึงตอบว่า เราคือกาเบรียล ซึ่งยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า และพระองค์จะทรงใช้ให้มาพูดกับท่านและนำข่าวดีนี้มาแจ้ง นี่แน่ เพราะท่านไม่ได้เชื่อถ้อยคำของเราที่จะสำเร็จตามกำหนด ท่านจะเป็นใบ้ พูดไม่ได้จนกว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้น คนทั้งหลายที่คอยเสคารยาก็ประหลาดใจ เพราะท่านอยู่ในพระวิหารนานมาก เมื่อท่านออกมาก็พูดกับพวกเขาไม่ได้ คนทั้งหลายจึงตระหนัก ว่าท่านได้เห็นนิมิตในพระวิหาร ท่านเอาแต่ทำ บุ้ยใบ้กับพวกเขาและพูดไม่ได้อยู่อย่างนั้น เมื่อหมดเวรของท่านแล้วท่านก็กลับบ้าน ภายหลังนางอลิซาเบธภรรยาของท่านตั้งครรภ์และอยู่กับบ้านอย่างเงียบๆ5 เดือน นางกล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำเช่นนี้แก่ข้าพเจ้าในวันที่พระองค์ทรงทอดพระเนตร เพื่อว่าความอดสูของข้าพเจ้าที่มีอยู่ท่ามกลางคนทั้งปวงจะหมดสิ้นไป การพยากรณ์เรื่องการประสูติของพระเยซู เมื่อถึงเดือนที่6พระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์กาเบรียลมายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อนาซาเรต ให้ไปหาหญิงพรหมจารีคนหนึ่งที่มั่นไว้กับชายที่ชื่อโยเซฟ ซึ่งเป็นคนในเชื้อวงของดาวิด หญิงพรหมจารีคนนั้นชื่อมารี ทูตสวรรค์มาหานางแล้วบอกว่า เธอผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานมาก จงชื่นชมยินดีเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเธอ มารีก็ตกใจเพราะคำพูดนั้น และลำพึงว่า คำทักทาย มีความหมายว่าอย่างไร แล้วทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่นางว่ามารีเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะเธอเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน นี่แน่ เธอจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่าเยซู บุตรนั้นจะเป็นใหญ่และจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าจะประทานบัลลังก์ของดาวิดบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่าน และท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจ และแผ่นดินของท่าน จะไม่มีวันสิ้นสุดเลย มารีจึงพูดกับทูตสวรรค์องค์นั้นว่า เหตุการณ์นั้นจะเป็นไปได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้ายังไม่เคยหลับนอนกับชายใด ทูตสวรรค์จึงตอบนางว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอ และฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกเธอ เพราะฉะนั้น องค์บริสุทธิ์ที่เกิดมานั้นจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า นี่แน่ ถึงแม้นางอลิซาเบธญาติของเธอจะชราแล้วก็ยังตั้งครรภ์มีบุตรชาย บัดนี้นางนั้น ที่คนเขาถือว่าเป็นหญิงหมัน ก็มีครรภ์ได้6 เดือนแล้ว เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ มารีจึงกล่าวว่า นี่แน่ ข้าพเจ้าเป็นทาสขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะไปตามคำของท่าน แล้วทูตสวรรค์ก็จากนางไป มารี เยี่ยมนางอลิซาเบธ ในเวลานั้นมารีจึงรีบไปยังเมืองหนึ่ง ในแถบภูเขาแคว้นยูเดีย แล้วเข้าไปในบ้านของเศคาริยา ทักทายปราศัยกับนางอลิซาเบธ เมื่อนางอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของมารี ทารกในครรภ์ของนางก็ดิ้น และนางอลิซาเบธก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงร้องเสียงดังว่า ในบรรดาสตรี เธอได้รับพรมาก และทารก ในครรภ์ของเธอก็ได้รับพระพรด้วย ทำไมฉันจึงได้รับความโปรดปรานเช่นนี้ เมื่อมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้าของฉันมาหา นี่แน่ พอเสียงทักทายของเธอเข้าถึงหูของฉัน ทารกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นด้วยความเปรมปรี ความสุข เป็นของสตรีที่เชื่อว่าสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเธอนั้นจะสำเร็จ เพลงสรรเสริญของมารี มารีจึงกล่าวว่าจิตใจของข้าพเจ้าก็ยกย่ององค์พระผู้เป็นเจ้า และจิตวิญญาณของข้าพเจ้าก็เปรมปรีในพระเจ้าพระผู้ ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงห่วงใย ฐานะอันต่ำต้อยของทาสของ พระองค์ นี่แน่ตั้งแต่ปีนี้ไป คนทุกยุคจะเรียกข้าพเจ้าว่าผาสุก เพราะว่าผู้ทรงฤทธานุภาพทรงทำการใหญ่เพื่อข้าพเจ้า พระนามของพระองค์ก็บริสุทธิ์ พระเมตตาของพระองค์มีแก่บรรดาผู้เกรงกลัวพระองค์ ในทุกยุคทุกสมัย พระองค์ทรงสำแดง อานุภาพด้วย พระกรของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้คนที่มีใจเย่อหยิ่งกระจัดกระจายไป พระองค์ทรง ถอดเจ้านายออกจากบัลลังก์ และพระองค์ทรงยกผู้น้อยขึ้น พระองค์ทรงให้คนอดอยากอิ่มด้วยสิ่งดี และทรงทำให้คนมั่งมีไปมือเปล่า พระองค์ทรงช่วยอิสราเอลข้าทาสของพระองค์ พระองค์ทรงจดจำพระกรุณาของพระองค์ ที่มีต่ออับราฮัมและต่อพงศ์พันธุ์ของท่านเป็นนิจ ตามที่พระองค์ทรงตรัสไว้กับบรรพบุรุษของเรา มารีอาศัยอยู่กับนางอลิซาเบธประมาณ3 เดือนแล้วจึงกลับไปยังบ้านของตน การกำเนิดของยอห์นผู้ให้บัพติศมา เมื่อถึงเวลาที่นางอลิซาเบธจะคลอดบุตร นางก็คลอดบุตรชาย เมื่อเพื่อนบ้านและญาติพี่น้องของนางได้ยินว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะสำแดงพระเมตตาแก่นางอย่างมาก เขาทั้งหลายก็พากันชื่นชมยินดี พอถึงวันที่8เขาก็พากัน มาให้ทารกนั้นเข้าสุนัต แล้วเขาตั้งชื่อทารกว่าเสคาริยาตามชื่อบิดา แต่มารดาตอบว่า ไม่ได้ต้องตั้งชื่อว่ายอน พวกเขาตอบนางว่าไม่มีใคร ให้พวกญาติของท่านที่มีชื่ออย่างนั้น แล้วพวกเขาจึงทำ บุ้ยใบ้กับบิดาถามว่าท่านอยากจะให้บุตรนั้นชื่ออะไร บิดาจึงขอ กระดานฉนวนมา เขียนว่าชื่อของเขาคือยอน คนทั้งหลายก็ประหลาดใจ ทันใดนั้นปากและลิ้นของท่านก็กลับเป็นปกติพูดได้อีก แล้วท่านกล่าวสรรเสริญพระเจ้า เพื่อนบ้านของท่านก็เกิดความกลัว และเหตุการณ์เหล่านี้ก็เลื่องลือไปทั่วแถบภูเขายูเดีย บรรดาคนที่ได้ยินก็จดจำไว้ในใจและกล่าวว่า ทารกคนนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปข้างหน้านะ เพราะว่าพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่กับเขา คำพยากรณ์ของเสคาริยา เสคาริยาผู้เป็นบิดาก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และกล่าวพยากรณ์ว่า สาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของอิสราเอล เพราะว่าพระองค์ทรง เยี่ยมเยียนและทรงไถ่ชนชาติของพระองค์ และทรงให้ผู้ช่วยทรงฤทธิ์ เกิดมาเพื่อเรา ในเชื้อวงของดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ตามที่พระองค์ตรัสไว้ตั้งแต่โบราณและโดย ปากของผู้เผยพระวจนะบริสุทธิ์ของพระองค์ คือทรงให้เรารอดพ้นจากพวกศัตรูและพ้นจากเงื้อมมือของ ทุกคนที่เกลียดชังเราดังนั้นพระองค์จึงทรงสำแดงพระกรุณาตามที่ทรงสัญญาแก่บรรพบุรุษของเราและทรงระลึกถึงพันธสัญญาบริสุทธิ์ของพระองค์ คือคำปฏิญาณที่พระองค์ทรงทำไว้กับอับราฮัมบรรพบุรุษของเราว่า เมื่อเราพ้นจากเงื้อมมือของพวกศัตรูแล้วจะโปรดให้เราปรนนิบัติพระองค์โดยปราศจากความกลัว ด้วยความบริสุทธิ์และด้วยความชอบธรรม เฉพาะพระพักตร์พระองค์ตลอดชีวิตทารกเอ๋ย เขาจะเรียกเจ้าว่าผู้เผยพระวจนะของผู้สูงสุด เพราะว่า เจ้าจะนำหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าและจัดเตรียมมรคาของพระองค์ เพื่อจะให้ชนชาติของพระองค์รู้ถึงความรอดซึ่งมาทางการทรงยกโทษบาปเขาเหล่านั้น โดยพระทัยเมตตาของพระเจ้าของเรา แสงอรุณจากเบื้องสูงจึงมาเยี่ยมเยียนเรา ส่องสว่างแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในความมืดและในเงาของความมรณาเพื่อจะนำเท้าของเราไปในทางสันติสุข ทารกน้อยนั้นก็ เจริญวัยขึ้นและจิตวิญญาณก็กำลังทวีขึ้น ท่านไปอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารจนถึงวันที่ท่านมาปรากฏแก่ชนชาติอิสราเอล